สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอาจารย์วิษณุอินจบกนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับโปรแกรมภาษา Python นะครับ เรายังอยู่กับ Python อยู่นะ สำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อของตอนนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของคำสั่งโปรแกรมควบคุมการทำงานแบบวนซ้ำ นะครับ แบบวนซ้ำคืออะไรก็คือให้มันทำงานซ้ำไปเรื่อยๆ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนด นะฮะ ทีนี้โปรแกรมควบคุมการทำงานแบบวนซ้ำเนี่ย ถ้าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับ ที่นิยมใช้ก็จะมี for กับ while นะฮะ ในหัวข้อที่เราจะเรียนกัน นะครับ ก็ จะมีอยู่ 4 หัวข้อหลักๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของ while นะครับ การวนซ้ำด้วยคำสั่ง while นะครับ แล้วก็การใช้ else ร่วมกับคำสั่ง while นะครับ อันนี้ก็เราจะต้องเรียนกันนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือชุดคำสั่งของ for ครับ ชุดคำสั่งของ for แล้วก็การใช้ else ร่วมกับคำสั่งของ for อันนี้คือวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ของเรานะครับ ในคลิปวิดีโออาจจะแบ่งเป็นหลาย part นะฮะเพื่อให้มันสะดวกในการโหลดขึ้นมาเนาะ จากเดิมที่เรามีกัน part ละ 30-40 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะลดลงให้เหลือ part ละประมาณไม่เกิน 20 นาที เราจะแบ่งเป็นหลาย part เอา นะ ชุดคำสั่งแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะครับ อันแรกเลย เราจะพูดกันถึงเรื่องของ while ก่อน เราจะพูดถึงเรื่องของ while ก่อน while เนี่ยนะครับ รูปแบบของการเขียนนะครับ ก็คือเราจะต้องเขียน while ขึ้นมาก่อน ตัวสีเขียว ตัวสีเขียวคือคำสั่งบังคับ นะครับคำสั่งบังคับที่จะต้องพิมพ์ และจะต้องพิมพ์ชิดขอบด้านซ้ายเสมอ นะครับอันนี้คือต้องจำเอาไว้นะครับ คำต่อมาก็คือ condition นะครับเห็นคำว่า condition ไหมฮะ condition ก็คือเงื่อนไขนะฮะเงื่อนไขที่เราต้องการจะตรวจสอบ นะครับพอพิมพ์เงื่อนไขเสร็จปุ๊บเราก็พิมพ์ตัว colon ต่อท้ายเลย พิมพ์ติดเลยนะครับ บรรทัดต่อมาคือ statement นะครับ statement ก็คือในกรณีที่เงื่อนไขนั้นมันเป็นจริง นะครับในกรณีที่เงื่อนไขนั้นเป็นจริง ให้ทำที่ statement นะครับซึ่งอาจจะมีหลายบรรทัดก็ได้เห็นไหมผมมีวงเล็บ s ด้วย แสดงว่ามันอาจจะมีหลายคำสั่ง หรือว่ามีคำสั่งเดียวก็ได้ นะครับ อีกรอบนะครับก็คือต้องเขียนคำว่า while นะครับต้องเขียนคำว่า while มาก่อน ตามด้วย condition หรือเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขที่เราต้องการให้คอมพิวเตอร์มันเช็คให้ นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยมา เช็คอีกทีว่าถ้าในกรณีที่มันเขียนถูกนะครับ หรือว่าเช็คในกรณีที่เงื่อนไขมันถูกเนี่ย เราค่อยมาทำที่คำสั่ง statement ข้างล่างที่อยู่ด้านล่าง นะฮะ อ่ะอย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง สมมติว่าผมจะพิมพ์ตัวเลขนะครับ ผมจะพิมพ์ตัวเลข1ถึง10เนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ทมาก่อนเลยนะครับกำหนดค่าเริ่มต้นให้มัน เนาะกำหนดค่าเริ่มต้นให้มัน โดยกำหนดให้ตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่า num นะครับ มีค่าเท่ากับ1นะครับ ครั้งแรกเลยนะ สตาร์ทมาปุ๊บ num จะมีค่าเท่ากับ1ครับ จากนั้นผมก็ทำการเช็คว่า num เนี่ยน้อยกว่าเท่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ ถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10นะครับ ให้มาปริ้นค่าของ num ออกมา แต่ถ้ามันไม่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10นะครับ เห็นไหมฮะ มันเป็น for ก็ให้หยุดการทำงานไปเลย นะครับ รอบแรกใช่ไหมครับ รอบแรกนะ รอบแรก num มันจะมีค่าเท่ากับ1ถูกไหมครับ เข้ามาเช็ค นะครับ ว่ามันน้อยกว่า 10ไหมน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10ไหม ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ก็สั่ง print num ครับ print ค่าของ num ออกมา จากนั้นก็เอา num บวก1เข้าไป จากเมื่อกี้รอบแรกมานี่ num มีค่าเป็น1ถูกไหมครับ num มีค่าเป็น1นะ ดังนั้นพอ print ค่า num เสร็จปุ๊บ ผมก็เอา num เท่ากับ num บวก1นะครับ num ก็เท่ากับ1บวก1 num ก็จะมีค่าเป็น2ครับ นะท่อนตรงนี้แล้วนะครับ ไอ้กล่องสีน้ำเงินข้างล่างนี้ num มีค่าเป็น2แล้วนะ พอมันมีค่าเป็น2ปุ๊บมันจะวน loop กลับเข้าไปเช็คใหม่อีกรอบครับว่า num เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไหม ถ้า num มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10จริง นะครับ ค่อย print num ซึ่ง num ตอนนี้มีค่าเป็น2แล้วนะครับ มันเป็น2เพราะเมื่อกี้เราเอา num เท่ากับ num บวก1ใช่ไหมครับ num เท่ากับ num บวก1จากเดิมเนี่ย num เท่ากับ1 num ก็เท่ากับ num บวก1 num ก็จะมีค่าเป็น2มันก็จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ รอบที่2รอบ num มีค่าเป็น2อ่ะมันก็ยังน้อยกว่าหรือเท่ากับ10นะครับ จริง มันก็ปริ้นไปเรื่อยๆครับ พอมารอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายเนี่ย num เท่ากับ num บวก1เนี่ยก็คือ num มีค่าเท่ากับ10ละ นะครับ รอบสุดท้าย num มีค่าเท่ากับ10พอ num มีค่าเท่ากับ10ปุ๊บนะครับเราไปบวก1นะ num มันจะมีค่าเป็น11แล้วมันก็วิ่งวนกลับไปครับ วิ่งวนตามลูกศรนี้ไป จะเห็นว่าเมื่อ num มีค่าเท่ากับ11นะครับ num เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10จริงไหมคำตอบคือไม่จริงละ นะครับ ก็คือมันเป็นเท็จ เงื่อนไขมันเป็นเท็จพอเงื่อนไขมันเป็นเท็จปุ๊บมันก็จะออกจากการทำงาน นะครับ อันนี้คือรูปแบบของการใช้คำสั่งแบบวนซ้ำนะครับ นี่คือการวนซ้ำนะครับ การวนซ้ำมันจะวนอย่างเงี้ย คือตราบใดที่เงื่อนไขมันถูกต้องเนี่ยครับ มันก็จะวนของมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเงื่อนไขมันจะผิด นะครับ ถ้าผิดไปจากเงื่อนไขที่มันกำหนดไว้เมื่อไหร่ มันก็จะจบการทำงาน นะฮะ อ่ะแล้วเราไปลอง coding กันดูดีกว่านะครับ ผมกลับเข้ามาที่ Colab นะครับ ในขั้นตอนการเข้า Colab คงไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะ นะครับ นะครับพอเรากลับเข้ามาใน Colab เนี่ยเราก็จะเริ่มเขียนโค้ดนะครับหรือว่าชุดคำสั่งของมันละ นะครับ เราจะลองแบบง่ายๆกันแล้วกันเนาะสมมติว่าผมจะต้องการให้มันพิมพ์คำว่า hello python นะครับ hello python เนี่ยผมต้องการให้มันพิมพ์ hello python ทั้งหมด 10 ครั้ง นะครับ ผมอยากให้มันพิมพ์คำว่า hello python ออกมาเนี่ย10 ครั้งด้วยกัน เราจะทำอะไรได้บ้าง นะครับอันดับแรกเลยอะครับเราก็ต้องทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาเป็นค่าเริ่มต้นก่อน 1 ตัว นะครับเอาไว้เคาน์เตอร์เอาไว้นับ นะครับ สมมุติผมใช้คำว่า num หนึ่งแล้วกันนะครับ num หนึ่ง num เฉยๆแล้วกัน num มีค่าเท่ากับ1นะครับ คือผมต้องการวน10รอบใช่ไหมครับรอบแรกคือรอบที่1ดังนั้นผมจะต้องตั้งค่าขึ้นมา1ค่าก่อนเพื่อเอาไว้เก็บจำนวนรอบ นะครับผมตั้งชื่อมันว่า num แล้วกันนะครับเอาไว้เก็บจำนวนรอบ ตอนนี้ก็คือว่าเราต้องการให้มันพิมพ์ทั้งหมด10รอบนะครับ num while นะครับ while while num น้อยกว่าหรือเท่ากับ10โคลอนต่อท้าย นะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ นะครับ บรรทัดแรกนะครับเราบอกว่า num มีค่าเท่ากับ1นะครับ num เอาไว้นับรอบนะครับ บอกว่าให้ทำไปเรื่อยๆตราบใดที่ num ยังน้อยกว่าหรือเท่ากับ10นะครับผมก็เขียนว่า while num น้อยกว่าหรือเท่ากับ10แล้วก็โคลอน นะครับแล้วก็ enter อ๋ออย่าลืมนะครับ while ต้องพิมพ์ชิดติดขอบนะครับ พอเรา enter ปุ๊บเนี่ยระบบมันจะเยื้องมาให้นิดนึงเห็นไหมมันเยื้องมาให้นิดนึง อย่าไปแก้ตัวเยื้องมันนะครับมันต้องตามนี้เลยเพราะว่า Python มันซีเรียสเรื่องการ เยื้องตัวอักษรค่อนข้างพอสมควร นะครับ อ่ะถ้าเงื่อนไขมันเป็นจริงคุณใช้มันทำอะไร เงื่อนไขมันเป็นจริงมันจะให้คุณจะให้ทำอะไรล่ะ สมมติว่าคุณบอกว่าต้องการให้พิมพ์คำว่า hello python 10 รอบใช่ไหมครับถ้านะครับ num เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ10ก็ให้พิมพ์คำว่า hello python ออกมานะครับ ถ้า num น้อยกว่าหรือเท่ากับ10นะครับพิมพ์คำว่า hello python ออกมาแล้วก็เพิ่มค่าให้กับ num ครับ เพิ่มค่าให้กับ num ครั้งละ1นะครับเพิ่มค่าให้กับ num ครั้งละ1อ่ะเรามาลองรันดูนะครับ ลองรันดูปึ้ง เข้าไป กำลังเชื่อมต่อนะครับตอนนี้สถานะกำลังเชื่อมต่อตอนนี้อาจารย์ใช้เน็ตมือถืออยู่เนาะอาจจะช้านิดนึงนะฮะ เชื่อมต่อแล้วแรมแล้วโอเคเห็นไหมฮะเราก็จะได้คำว่า hello python ออกมา10 ครั้ง นะครับ เราก็จะได้ hello python ออกมาเลย10 ครั้งตามจำนวนที่เราระบุเอาไว้ตรงคำสั่ง while ตรงนี้ครับเห็นไหม อ่ะลองเปลี่ยนผมลองเปลี่ยนเอาเป็น5ดูก็ได้5ตลาดปึ้งเข้าไป เห็นไหมครับก็จะได้ Python 1 2 3 4 5 ก็จะได้คำว่า Python 5 บรรทัดออกมานะครับ อันนี้คือลักษณะของการใช้คำสั่ง while คำสั่ง while เนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่า ให้มันทำซ้ำนะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เงื่อนไขมันยังเป็นจริง นะครับถ้าเงื่อนไขมันเป็นเท็จเมื่อไหร่มันก็ หยุดการทำงาน นะครับ อันนี้คุณจะเห็นว่ามันปริ้นคำสั่งคำไอ้มันปริ้นคำว่า hello python ออกมาเนี่ยนะครับ ตามจำนวนครั้งที่ วนลูป นะครับ ตามจำนวนครั้งที่วนลูปอันนี้เราบอกว่าให้ลูปทั้งหมดเนี่ยตราบใดที่ num ยังน้อยกว่า หรือเท่ากับ5นะครับ ตราบใดที่ num มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ5เนี่ยมันก็จะปริ้นค่าของ คำว่า hello python ออกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ เพิ่มคำสั่งให้ไอ้เพิ่มค่าให้กับมันไปนะฮะไอ้สักตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะ สมมุติว่า ผมต้องการให้มันพิมพ์เลข1นะครับ พิมพ์เลข1ถึงเลข10อ่ะพิมพ์เลข1ถึงเลข10นะครับ ก็บอกว่าผมใช้ LP ดีกว่าเนาะLP แปลว่า loop L O O P ถ้าเราใช้ L O O P มันจะนั่นไหม loop เขาเลยครับแบบตรงๆเลย loop เขานะครับ เอาไว้นับจำนวนนะครับ รอบแรกเนี่ยนะครับ ผมกำหนดให้ลูปเขามีค่าเท่ากับ1นะครับ รอบแรกผมบอกว่าลูปเขาตั้งค่ามาครั้งแรกเลยแหละให้ลูปเขามีค่าเป็น1นะครับ ให้มีค่าเป็น1จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็สั่ง while นะครับ while นะครับ ลูปเขา นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ10พิมพ์ติดกันลืมไป10แล้วก็ใส่เครื่องหมายโคลอนลงไปตรงนี้ นะครับพิมพ์ติดกัน นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับกด enter เสร็จเขาเยื้องให้คุณก็ไม่ต้องไปแก้ตัวเยื้องเขานะตามนี้เลยนะครับผมบอกอ่ะ print อะไรออกมา print ค่าของ ลูปออกมาของเรา รอบที่ เท่าไหร่ ใส่ หลังจากนั้นผมก็เพิ่มค่าให้กับลูปครับ เรียบร้อยนะครับ รอบแรกเราบอกว่า loop เขามีค่าเท่ากับ1นะครับแล้วให้ทำไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ loop เขายังน้อยกว่าหรือเท่ากับ10นะครับถ้า loop เขาเนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10เนี่ยให้พิมพ์จำนวน loop ออกมานะครับคือ loop รอบที่เท่าไหร่ จากนั้นก็ให้ทำการ บวก1นะครับคือเพิ่มรอบเข้าไปครับคือเราจะเพิ่มรอบเข้าไปเรื่อยๆนะครับลองรันดู เห็นไหมครับ พอรอบแรกนะครับรอบแรกมาเนี่ยลูปเขามีค่าเท่ากับ1มันก็ปริ้น1ออกมานะครับจากนั้นมันก็ทำการบวก1ให้กับลูปเขาลูปเขาจะมีค่าเป็น2นะครับแล้วมันก็วิ่งกลับไปเช็คข้างบนว่า ลูปเขาเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ10หรือยังอ่ะ2มันยังไม่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ10นะครับมันก็พิมพ์เลข2ออกมา แล้วมันก็บวก1เข้าไปอีกเป็น3นะครับมันก็วนกลับไป นะครับวนกลับไปมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10หรือยังก็ยังนะครับมันก็พิมพ์เลข3ออกมานะครับก็ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งรอบสุดท้ายนะครับลูปเขามีค่าเท่ากับ10นะครับลูปเขามีค่าเท่ากับ10ลูปเขามีค่าเท่ากับ10มันปริ้น10ออกมาละ นะครับแล้วมันก็บวก1ลูปเขาจะมีค่าเป็น11นะครับลูปเขาจะมีค่าเป็น11พอมีค่าเป็น11ปุ๊บเนี่ยวนกลับไปข้างบนนะครับไปเช็คว่า11เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10หรือยัง ปรากฏว่ามันไม่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ10แล้วก็หยุดการทำงานครับไม่ต้องทำอะไรต่อก็จบไป ไหมครับอันนี้ก็คือ for loop แบบง่ายๆนะครับ for loop แบบง่ายๆเลย loop while ไฮไลท์มันก็คืออยู่ตรงที่ว่าเราต้องตั้งค่าจำนวนรอบเนี่ยครับรอบละเท่าไหร่ นะครับรอบละเท่าไหร่อ่ะสมมติว่าผมจะเอาเฉพาะรอบที่มันเป็นเลขคู่ ผมจะเฉพาะรอบที่เป็นเลขคู่รอบแรกนะให้เริ่มต้นที่2นะครับรอบแรกให้เริ่มต้นที่2นะครับและทุกครั้งนะให้มันบวก2เข้าไป อ่ะลองรันดู ตึง เห็นไหมครับมันก็ได้2 4 6 8 10นะครับเพราะว่าอะไรรอบแรกเนี่ยเริ่มต้นที่2ถูกไหมครับนี่เห็นไหมลูปเขารอบแรกเริ่มต้นที่2นะครับไล่ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ10นะครับรอบแรกมาเป็น2มันปริ้นคำว่า2มา เห็นไหมครับจากนั้นนะครับมันก็บวก2กลับเข้าไปนะครับก็จะมีค่าเป็น4ถูกไหมครับ มีค่าเป็น4มันก็มาเช็คอีกว่า4เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไหม มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10มันก็ปริ้นเลข4ออกมา แล้วก็บวก2เข้าไป เนี่ยครับมันก็จะวนของมันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆจนกว่า เงื่อนไขของบรรทัดเนี่ยครับบรรทัด while มันจะเป็นเท็จ นะครับตราบใดที่เงื่อนไขมันเป็นจริงมันก็จะวนของมันไป เรื่อยๆนะครับอ่ะอีกสักบล็อกหนึ่งอีกสักบล็อกหนึ่งผมจะทำสูตรคูณให้ดู นะครับผมบอกว่า num เท่ากับ1อันนี้ผมจะเอาไว้วน จำนวนรอบ นะครับ num 2แล้วกัน num 2เนี่ยเท่ากับ2อันนี้ num 1นะครับ num 1กับ num 2 นะฮะ <coughs> ต่อไป while นะครับผมบอกว่า while เนี่ยให้ทำไปเรื่อยจนกว่า num 1จะเท่ากับ 12 นะครับหลังจากนั้นผมก็ปริ้นออกมา ผมก็ปริ้น num 1คูณ num 2เท่ากับ num 1คูณ num 2แล้วผมก็ทำการเพิ่มค่า num เข้าไป นะครับ ลองดูซิเริ่มปะ เนี่ยครับ แม่สุดคูณ นะครับรอบแรกเนี่ยผมกำหนด num 1เนี่ยเอาไว้จะวนรอบครับเอาไว้วน12รอบเพราะว่าเอาแค่ จำนวนครั้งถูกไหมครับส่วน num 2นี่คือแม่สุดคูณครับว่าเราจะทำแม่ไหน นะครับอันนี้คือแม่มัน แม่สุดคูณนะครับ คือแม่สุดคูณเราจะทำแม่2ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยวนเนี่ย num เนี่ยมันก็จะวนทั้งหมด12รอบ ถูกไหมครับก็คือมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ12ตราบใดที่มันยังน้อยกว่าหรือเท่ากับ12นั้นมันก็จะวนทั้งหมด12รอบ ถูกไหมฮะส่วน num เนี่ย num 2เนี่ยมันเป็นแม่สุดคูณเป็นค่าคงที่ก็คือเห็นไหมฮะว่ามันจะเอาไปคูณเนี่ยคูณไปเรื่อยๆนะครับสมมติผมอยากเปลี่ยนเป็นแม่5ผมก็เปลี่ยนแค่ตัวแม่สุดคูณแม่5แล้วผมก็กดปึ้งเข้าไป ใช่ไหมครับ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การประยุกต์ใช้นะครับแต่ถ้าจะเอาแบบสวยๆมันจริงๆมันต้องทำแบบนี้เนาะ ก็เป็นแม่2อันนี้เป็น2 2คูณ1อย่างเงี้ยจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ ถ้าที่เราท่องกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับ5 1 5 5 2 10 5 3 15นะครับลองเปลี่ยนเป็นแม่อื่นก็ได้ครับแม่3แม่3เห็นไหมครับ3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6เห็นไหมฮะมันก็จะเรียงกันไปอย่างเงี้ยไป เรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ครบตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับอันนี้คือคำสั่ง while นะครับคือคำสั่ง while ทวนกันอีกครั้งนะครับคำสั่ง while เนี่ยนะครับโดยหลักแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกคือกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับว่ารอบแรกเนี่ยนะครับรอบแรกที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมันจะต้องเริ่มด้วย รอบที่เท่าไหร่นะครับจากนั้นก็พิมพ์คำว่า while เข้าไปครับ while ตรงๆนี่แหละนะครับ while แล้วก็กำหนดจำนวนรอบเนี่ยครับเราก็บอกว่าจะให้มันทำกี่รอบถ้าสมมุติว่าจะบอกว่าให้ทำ10รอบเราก็บอกว่า num น้อยกว่าหรือเท่ากับ10 นะครับ แต่ถ้าให้ทำ5รอบเราก็บอกว่า num น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายโคลอนต่อท้าย นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเนี่ยจบคำสั่ง condition ละ นะครับ แล้วก็ enter ลงมา 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้คือ statement นะครับ ในกรณีที่มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 เนี่ย หรือว่าเงื่อนไขมันเป็นจริงเนี่ย เราจะให้มันทำอะไร เราก็ให้มันทำที่บรรทัดนี้ แล้วก็สามารถพิมพ์ใส่เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ จะเอากี่อันก็ได้ นะครับ และอันสุดท้ายก็คือเมื่อเราทำตามคำสั่งเสร็จแล้วเราก็เพิ่มค่าให้กับจำนวนรอบนะครับ ว่ารอบต่อไปเนี่ยให้เพิ่มค่าครั้งละเท่าไหร่ นะครับ อย่างอันเนี้ยผมสั่งให้ print คำว่า hello python ขึ้นมา 5 ครั้งนะครับ อันนี้ผมสั่งให้นับจำนวนรอบโดยการเพิ่มมากกว่า1เห็นไหมครั้งนี้ผมเริ่มด้วย2นะครับ ไป 10 รอบ แล้วผมก็บวกค่าเข้าไปทีละ 2 อันนี้ก็เป็นตัวอย่างทำแม่สูตรคูณนะครับ เป็นตัวอย่างทำแม่สูตรคูณ นะครับ ก็เอามาใช้กับ ตัว operator ที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้เนาะ เราเรียนกันไปละ operator ก่อนหน้านี้ แล้วก็ในเรื่องของการบวก การลบ การคูณ การหาร อันนี้เราก็เรียนไปแล้ว อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาดู การวนลูปอีกสักชุดคำสั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง while เนาะ เราพูดถึง while ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึง for ดูบ้างนะครับ แต่เรามาพูดถึง for ว่าเอ๊ะถ้ามันเป็น for เนี่ยมันจะลูปยังไงนะครับ โอเคนะครับ เราจะลองใช้คำสั่ง for ดูนะครับ ทีนี้ผมเปิดบล็อกใหม่ขึ้นมาครับผมจะทำแบบเมื่อกี้นะครับ ผมจะทำแบบเมื่อกี้เลย ก็คือว่าผมจะสั่ง print นะครับ จะสั่ง print hello python มา 10 ครั้ง นะครับ อ่ะผมก็จะเริ่มเลย ทีนี้เวลาเราใช้คำสั่ง for นะครับ เราก็จะเขียนอย่างนี้ for i in range นะครับ1ถึง10นะครับ for i in range 1ถึง10นะครับ ก็คือให้วนลูปตามจำนวนของ i นะครับ i นี่คือจำนวนที่เราวนลูปนะครับ โดยที่ i เนี่ยครับ มันจะอยู่ใน range นะครับ โดยเริ่มจาก1ถึง10นะครับ จาก1ถึง10นะ โดยมันจะเริ่มจาก1ถึง10 เสมอ นะครับ ตราบใดที่มันยัง มีค่าระหว่าง1ถึง10เนี่ยนะครับ ก็ ให้มัน เขาเรียก ให้มันวนซ้ำไป เรื่อยๆนะครับ ให้มันวนซ้ำไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับอ่ะ ถ้าในกรณีที่เงื่อนไขมันเป็นจริง ผมให้ปริ้นคำว่า hello python ออกมา นะครับผมให้ print คำว่า hello python ออกมานะครับ แล้วก็ลองรันดู นะครับ มันจะได้คำว่า hello python ออกมาตามที่เราต้องการ นะครับ ทีนี้มาดูกัน มันได้ครบ 10 บรรทัดไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าวมันได้ 9 บรรทัด นะครับ มันได้ 9 บรรทัดทำไมถึงได้ 9 บรรทัดล่ะครับ ก็เพราะมันเช็คตรงนี้ไงครับว่าถ้ามันเท่ากับ 10 เมื่อไหร่ นะครับ ก็คือให้จบการทำงาน นะครับ คือเท่ากับ 10 เมื่อไหร่ก็คือจบการทำงาน ดังนั้นเนี่ยพอมันวนลูปมาถึงบรรทัดที่ 9 เนี่ยนะครับ มันบวก 1 เข้าไปปุ๊บมันกลายเป็น 10 ถูกไหม พอเป็น 10 ปุ๊บมันก็หลุดออกจากการทำงานไปเลย ดังนั้นโค้ดชุดนี้ไม่ผิดมันถูกแล้ว ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยได้แค่ 9 ถ้าคุณอยากได้ 10 คุณก็ต้องใส่เป็น 11 นะครับ แล้วก็ค่อยรัน เห็นไหมฮะเนี่ยครับลักษณะของการทำงานของคำสั่ง for เห็นไหมมันไม่ได้ยากใช่ไหมครับ เรามาลองเอาเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะเอาเหมือนที่เราทำในลูป while เมื่อกี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้มันพิมพ์ตัวเลข1ถึง10 ออกมานะครับ ให้พิมพ์ตัวเลข1ถึง10 ออกมานะ บอกว่า n เอา n เหมือนเดิมดีกว่า for n นะครับ in นะครับ range นะครับ1 10นะครับจบด้วย semicolon จบด้วย colon นะครับ จบด้วย colon เสร็จผมก็สั่ง print ชอบ print f เลยผมเนี่ย ผมมาสั่งพิมพ์ค่าของ n ออกมานะครับ แล้วลองรัน ก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับได้ 9 ได้แค่ 9 เพราะว่า ครบ 10 แล้วตรงเงื่อนไขมันก็ออกถูกไหมครับ อันนี้แหละครับคำสั่ง for นะครับคำสั่ง for ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ มันก็ จำนวนรอบมันคงที่นะครับ เพราะว่าเรากำหนดตามแรงของข้อมูลเนาะแรงมันมาเท่าไหร่เราก็ ใส่เข้าไปตามนั้น จะเห็นว่า มันก็ ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมฮะมันก็มีแค่นี้แหละ นะครับ จะคล้ายๆกับ while นะครับ จะคล้ายๆกับ while เพียงแต่ว่าเนี่ยถ้า while เนี่ยมันจะมีการกำหนดเงื่อนไขก็คือมากกว่าน้อยกว่า ใช่ไหมครับ มากกว่าน้อยกว่า แล้วก็ทำตามเงื่อนไขนั้น แต่ถ้า for เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันจะมีการล็อกเอาไว้เลยว่าจำนวนรอบที่แน่นอนของมันคือเท่าไหร่ ถ้าเราใส่ 11 มันก็วนอยู่ 10 รอบนะครับให้เพราะว่า 11 มันก็จะหลุดออกไป แต่ถ้าหากว่ามันเป็น while เนี่ยเราสามารถใส่เงื่อนไขว่าเฮ้ยมันจะต้องทำเท่าไหร่มันถึงจะยังอยู่นะครับทำเท่าไหร่มันถึงจะ ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือชุดของคำสั่งนะครับในเรื่องของ while กับ for ก็มีประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมมันไม่ได้มีอะไรนะครับ คำสั่ง loop ต่างๆ มันก็มีประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับใน part นี้ก็อาจจะต้อง ประมาณนี้ก่อนเนาะลองอีกสักนิดก็ได้อะลองอีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวสมมติว่าเราจะทำสูตรคูณเนาะ ไปทางเหนือเยอะเลยนะครับ สมมติว่าผมตั้งค่าเป็น n 1เอา n 1แล้วกันนะ n 1เนี่ยมีค่าเป็น2นะครับ เอาไว้เก็บแม่สูตรคูณ อันนี้เรากำลังจะทำสูตรคูณแม่2นะครับ แล้วผมก็บอกว่า for n 2นะครับ in range นะครับ โดยเริ่มจาก1เนี่ยถึง12นะครับ เริ่มจาก1ถึง12ใส่โคลอนปึ๊บแล้วผมก็สั่ง print ก็บอกว่า เอาแม่ก่อนเนาะ n 1คูณ n 2นะครับ เท่ากับผลลัพธ์ของ n 1คูณ n 2 รัน นะครับ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4นะครับถ้า12ต้องเป็น13สิเนาะผมก็ลืม ก็ได้เป็น13นะครับนะไม่ยากนะครับไม่ยาก สบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น loop for นะครับอยากได้แม่ไหนล่ะเอาแม่5ไหมเอาแม่7เลยเอาแม่7ละปึ้งเข้าไป7 1 7 7 2 14 7 3 21ก็รันมาให้ นะครับข้อแตกต่างมันก็มีแค่นี้ครับ ถ้าหากว่าเราใช้ while นะครับเราก็ใส่เป็น ตรงนี้ นะครับเราใส่ตรงเงื่อนไขตรง condition นะครับแล้วก็เราต้องสั่งเพิ่มตัวเลขให้เองอัตโนมัติมันไม่ทำอัตโนมัติให้นะครับเราต้องใส่ตัวเลขเพิ่มให้เองไปแบบนี้ แต่ถ้าหากว่า เป็น for เนี่ยเราไม่ต้องเพิ่มตัวเลขเพียงแต่ว่าเรากำหนด range ออกมาเลยครับว่าจะให้กี่ครั้ง นะครับเห็นไหมฮะเพราะผมไม่ต้องมานั่งเพิ่ม <coughs> ไม่นั่งเพิ่มตัวเลขตรงนี้เลย นะครับแต่ถ้า while เนี่ยเราต้องมาเพิ่มบรรทัดสุดท้ายนะ while มันจะเพิ่มตัวเลขตรงนี้ได้แต่ว่ามันจะมีความอิสระตรงที่ว่าเราสามารถกำหนดเงื่อนไขหลัง while ได้ นะครับแต่ขณะที่ถ้าเราเป็นใช้ for เนี่ยเราไม่ได้เพิ่มตัวเลขนะครับแต่เราใช้เป็น range เป็น range แทน range มันก็เลยกลายเป็นช่วงของข้อมูลนะครับกลายเป็นช่วงของข้อมูลที่เราต้องทำตามช่วงเนี้ย นะครับ ก็คือถ้าบอกว่า1ถึง13เนี่ยมันก็จะวน1ถึง12 รอบนะครับอันนี้ก็ จะเป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างที่ เอาไว้ ดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปในหัวข้ออื่นๆนะครับเรายังมีอีกหลายหัวข้อเลยนะฮะที่เราต้องพูดถึงกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกคำสั่งพื้นฐาน นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูในหัวข้อถัดไปนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของ พวกไฟล์พวกอะไรต่างๆละซึ่งณตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัว Colab เนี่ยมันยังจะรันพวกคำสั่งพวกนั้นได้ไหมถ้า Colab รันคำสั่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง ให้เราลงโปรแกรมเพิ่มเติมลงไปในเครื่องเรานะครับซึ่งตอนนี้ มาถึงจังหวะนี้แล้วเราคงจะต้องหาเครื่องหาอุปกรณ์กันละนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเพราะเราเป็นเด็ก IT กันนะครับเด็ก IT หาเครื่องหาอุปกรณ์ได้ไม่ยากอยู่แล้ว นะครับเอาละโอเคสำหรับ part นี้ก็คงประมาณนี้ก่อนละนะครับ เราเจอกันใน part ต่อไปครับ